ทำงานดีกว่าเว้ย เยอะจัด
เฮ้ยเพื่อนสนใจมาลงทุนกับเราเปล่านาย
อะไรวะ ลงทุนอะไรวะมันคืออะไรวะเพื่อน
มันคือทางหาเงินแบบใหม่แบบเราไม่ต้องใช้แรงงานอะไรเลยเพื่อน
มันคือไอ้เหี้ยนุ้ยพนันที่เป็นข่าวว่านะใช่หรือไม่
ใช่เพื่อนที่รวยกันเยอะแยะพันล้านร้อยล้านอ่ะเพื่อน
มันจะรวยจริงเหรอเพื่อนไม่ใช่หลอกลวง
อ่ะดูดิเพื่อนทุนเราแค่100 เดียวเราขึ้นไปเกือบแสนอ่ะเพื่อนอ่ะ 100,000อ่ะเพื่อนอ่ะดูดิ
เฮ้ย แล้ว
สนใจว่าอ่ะดู
มันได้จริงเหรอเพื่อนมันถอนได้ไหม
ได้จริงดิเพื่อนได้จริงดิ นายมีเวลาสัก100อ่ะเดี๋ยวเรา ลงทุนให้
มันจะได้จริงเหรอเพื่อน
ได้จริงดิเพื่อน
เดี๋ยวอยากลองอ่ะเพื่อนต้องทำไงวะเพื่อนเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเพื่อน
เฮ้ยนายเข้า free spin น่ะ
มันคืออะไรวะ
โอ้เราเล่นตั้งนานยังไม่เข้าเลยเนี่ยนายดูนะมันบึ้มบั้มซัมเบ้อ่ะคอยดูเลย
ไอ้นี่คือเสียแล้วเพื่อนหรือว่ายัง
ยังได้อยู่เพื่อนเหลือตั้ง5 หมุนนะเพื่อน5 หมุน50แลก5 ล้าน มาด
โอ้ยิ
มาดิ
โอ้ย
มาดิ
โอ้ย
เยี่ย
โอ้ย
มาดิ
เฮ้ยทำอะไรอะเพื่อน
ลงทุนไงเพื่อน
มันคืออะไรเอ่ย
อยากเล่นบ้างเหรอเพื่อนอยากเล่นบ้าง
อะไรอ่ะ
เข้าเว็บเลยเพื่อนเดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้
เฮ้ยเฮ้ย
7 ล้าน 7 ล้าน 7 ล้าน
เฮ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ได้แนะนำเลยเพื่อนแนะนำเลย
เพื่อน ขอ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะแล้วคือได้980เลยเหรอเพื่อน
ใช่เพื่อนทุน
เฮ้ย
50 แรก
เฮียเราอยากเล่นอ่ะเฮีย
เฮ้ยแล้วไอ้ปีใหม่มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมันทำงานมันเป็นอะไรของมันปะวะไปหามันหน่อยเร็ว
เพื่อนเราขอเล่นด้วยนะ
เอาปีใหม่ตอนแรกเห็นปีใหม่บอกว่าจะเล่นกับพวกเราไม่ใช่เหรอทำไมปีใหม่ไม่ได้เล่นเหรอเพื่อน
เนี่ย ปีใหม่
60,000พี่ใหม่ 60,000
เราไม่อยากเล่นเพื่อน
ทำไมวะเพื่อนเป็นไรอ่ะ
เราไม่มีตังค์ว่ะเพื่อน
ปีใหม่ลองทักหาแม่ดูดิ50 บาทก็เล่นได้แล้วนะ
ใช่
50 บาทได้นะเพื่อน
50 บาทแลก50,000 เหมือนแต้มเนี่ยแต้มเติมไป20 บาท
เนี่ย
คนรวยเนี่ย
300อาจจะได้ไป30,000ก็ได้เพื่อน
เอ้ ย
เฮ้ยเพื่อนพูดอีกถูกอีกแล้วเนี่ย
ได้ไหมแต้ม
จับมือดิ
เฮ้ยแม่โอนมาแล้ว
เฮ้ย ทำไมแม่ใจดีจังเลยอ่ะ
เออ
เพื่อนเข้าเว็บเลย
เอาไปเลยเพื่อน
เข้าเว็บเดี๋ยวนี้
ของเข้าฟรีแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแต้ม
เพื่อนเข้าวีจีเลย เรา เพื่อนต้องเข้าวีจีเลย
นี่นี่นี่เอา
เอ้าเพื่อนเคยสมัครแล้วเปล่า
เคยสมัครเหรอ
เราไม่เคยเล่น
เพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนดู
เราไม่เคยเล่นไหนเราขอลองเราขอลองเราขอลอง
ไอ้ ที่ว่ามึงเล่นได้มึงได้ป่าวะผมกูหมดเลยว่ะ เราก็หมดเหรอเพื่อนโคตรเสียดายเลยเฮ้ยปีใหม่ยังไม่หมดเหรอเพื่อน พี่ใหม่เล่นเหรอครับไปดูพี่ใหม่เล่นกันดีกว่าเมื่อวานมันหมดแล้วก็เสียดายเลย
เหลือ50สุดท้ายอ่ะเพื่อน
เฮ้ยสุดท้ายนะเพื่อน โอ้โหเพื่อนเอ้ย
ว้าวอ่ะเพื่อน
โอ้โห
ดูดิเพื่อน
50 บาทเลยนะเพื่อนใช่ไหมเนี่ย
โอ้ 50 บาทโอ้
โอ้ย
แล้วเราจะเอาตังค์ไหนให้แม่อ่ะ
หมดไป6 บาท
ปีใหม่
เฮ้ยพี่ใหม่ทำไรวะ
เรียนดีกว่า ตามมาเถอะ
ไม่ตั้งใจเรียนวะ
โอ้
เราอยากหาตังค์
โอ้เพื่อน
มึงอ่ะชอบชวนปีใหม่ปีใหม่ก็ต้องใจเรียนอยู่แล้วโอ้
เราก็จะเริ่มเหมือนกันเพื่อน
เออ โอ้เอาเวลาไปทำงานดีกว่าเพื่อนหาตังค์ให้พ่อให้แม่ใช้อะเพื่อน
เออว่ะเพื่อน
เปลืองตังค์ไหมเนี่ย
มา
เนี่ยตั้งใจเรียนป่านนี้นายก็ติดศูนย์แล้วเพื่อน
เอ้เพื่อนขอบใจมากเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
ขอบใจมากเพื่อน
ขอบใจมากเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเรากินไม่ได้นะเนี่ย
เลิกเล่นนะเว้ยเพื่อน
ไม่ได้เราออกเลยเพื่อน
เลิกเล่นเลยนะ ออกแล้วออกแล้ว
เราเลิกเล่นเลย
เอาไปละ
เอาใจมากเพื่อน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เอาครับ